นะครับ ปรากฏเจ้าหมีเนี่ยตื่นขึ้นมาเล่นโยคะฮะหมีเล่นโยคะ
<laughs>
เล่นทุกวันนะนานถึง 15 นาทีดูนะครับไอตัวเดร่านะครับหมีสีน้ำตาลตัวเมียเนี่ยนะครับ
โอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ตัวกลางเนี่ยนะ
ดัดขาก่อนดัดขาก่อน
ตื่นขึ้นมาทุกเช้าต้องมาเล่นโยคะ ดัดแข้งดัดขา นักท่องเที่ยวเข้าไปก็ชอบอกชอบใจนี่แหละครับ
อืม ไหว้พระอาทิตย์
หมีที่อื่นมีไหม <laughs> แบบเนี้ย
อือหือ
มีไหม
ยืดเส้นยืดเส้น
ไม่มีไม่เคยเห็นแน่นอนเหมือนคนเล่นโยคะจริงอ่ะ
โอ้โหสุดยอด เหมือนคนเล่นโยคะเลยนะครับ แล้วทำแบบง่ายๆ สบายๆนิ่งและช้าเนิบนาบ
เอ
ไม่วอกแวกด้วยนะครับ
อ
สมาธิดีมาก
ตัวหน้านี่เหมือนเป็นอาจารย์นะอีกตัวหนึ่งทำตามอ๋อยืดเหรอยืดขาก็ยืดตามแปลกดี
นี่
เจ้าแซนด้านี่เป็นอาจารย์นี่
นี่มาละมาละ
ผมว่าอีกหน่อยมีเต้นแอโรบิกอ่ะ
อีกสองตัวเป็นลูกศิษย์
อย่างนี้ใช่ไหมไหว้อ๋อได้ได้ได้อ่ะ
นี่นี่ นี่นี่นี่
นี่ไง
ยืนด้วยยืนยืน
นี่ โอ้โหฉลาดมากฉลาดมากพวกนี้
สุดยอดเลย
แล้วได้ของกินนะเป็นรางวัลนะนี่
โอ้โหนี่
ทุกเช้าครับ15 นาทีเล่นโยคะ
15 นาทีแล้วนิ่งๆ
<laughs>
สุดยอดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ช้าๆโยคะมันต้องนิ่งๆอ่ะถ้างั้นไปต่อนะฮะ
นี่ <laughs> รู้ที่สุดยอด